เกี่ยวกับ คำถามที่พี่ออมมี่เคยถามเอาไว้ครับพี่บี
ครับ
อุปทานสี่ครับ
อุปทานสี่ ก็มีกามุปาทานนะกามุปาทานก็คือ ก็คืออุปทานในกามมาแหละนะ จริงๆเราก็ต้องดูว่ากามคืออะไรอุปทานคืออะไร ตัวอุปทานเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะพูดเรื่องของความ ยึดมั่นถือมั่น พี่เลยแล้วแล้วเรารู้ไหมความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นยังไงอย่างไรจึงเรียกว่ายึดมั่นถือมั่น เราอะไรเป็นตัวชี้วัด ว่าเรายึดหรือไม่ยึดสิ่งนั้น ส่วนมากนะ เขาที่พี่เคยไป เคยเคยเคยได้ยินหลายๆคนก็พูดเขาบอกเนี่ย อ่าอุปทานเป็นความยึดมั่นถือมั่น อืมแล้วเขาก็บอกเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้วอะไรเงี้ย จริงๆเนี่ยเขาเขาพูดเนี่ย เขายังไม่เข้าใจเลยว่าความยึดมั่นถือมั่นคืออะไร อืม คำว่ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย อ่าที่เรียกว่าอุปทานเนี่ย ถ้าดูจากพระสูตรพระองค์จะพูดเรื่องของฉันทราคะ ฉันทราคะคือความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ นี้คืออุปทานหรือบางครั้งก็ใช้คำว่าความเพลินนะ ความเพลินในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณความเพลินนั้นคืออุปทาน ก็กล่าวโดยกล่าวโดยมุมของฉันทราคะก็ได้กล่าวโดยมุมของนันทิก็ได้คือความเพลิน เพราะว่าอะไรเพราะว่า ฉันทราคะเนี่ยก็คือความ กำหนัดหรือความยินดีด้วยอำนาจความพอใจเพราะนั้นจะมีราคะอยู่ ถ้ามีราคะสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เลยว่าถ้ามีราคะราคะมันก็จะมีนันทิเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติธรรมดา เอาง่ายๆถ้าเกิดมีราคะ มีราคะอยู่เนี่ยแต่พอลันทินันทิคือความเพลินนั้นดับไปเนี่ยราคะจะดับไปด้วย นะก็คือนันทิขยาราคะขโยนั่นแหละ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะอันนี้คือบริบทที่พระองค์ได้ทรงตรัส เพราะฉะนั้นคำว่าอุปทานมันคือความ ยินดีพอใจ มันคือความยินดีพอใจแล้วถามว่าเรายังยินดีพอใจอะไรไหม ถ้าเรายินดีพอใจในอะไรนั่นแหละเราอุปทานในสิ่งนั้นถ้าเราเพลินในสิ่งใด นั่นแหละเราอุปทานคือยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้น บางทีเราพูดคำว่าอุปทานอุปทานกันเสียจนว่า มันเป็นแค่คำพูดที่เราไม่รู้ว่าสภาพธรรมของคำว่ายึดมั่นถือมั่นมันเป็นยังไง แต่ถ้าเราพูดว่าเรายินดีพอใจใช่ไหมเรายินดีพอใจในโทรศัพท์เครื่องนี้ เรายินดีพอใจในคนนั้นนะ เรายินดีในยินดีพอใจในความในความสุขอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอุปทาน แล้วเราจะเพลินเราจะเพลินเพราะอะไรเพราะมันมีราคะ คือความคือความยินดีนั่นแหละ ถ้ามีความยินดีก็จะมีความเพลินอย่างเงี้ย คราวนี้มาดูเรื่องกาม นะครับมาดูเรื่องกาม กามคืออะไร กามคือความจะพยายามพูดให้เป็นคำที่เข้าใจง่ายที่สุด เป็นความ ยินดีบางทีเราพูดคำว่ากำหนัดเนี่ยนะพูดคำว่ากำหนัดแล้ว ฟังแล้วบางคนจะบอกแล้วกำหนัดมันเป็นยังไงกำหนัดกับกำหมัดมันเหมือนกันไหมอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะมีคนคิดอย่างเงี้ย กำหนัดกับกำหมัดมันเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เราใช้คำว่ายินดีดีกว่า เพราะนั้นเวลาเราเรามีความยินดีในอะไรอ่ะ อย่างนั้นแหละความกำหนัด อ่าอย่างเงี้ย ก็คือเราพูดความยินดีเพราะนั้นกามคือความยินดีในความคิด ในความคิดตรงนี้ความคิดตรงนี้จริงๆในบาลีใช้คำว่าสังกัปปะคือความดำรินะความดำริ อ่าเป็นความคิดอย่างหนึ่ง นะ เพราะนั้น กามคือความยินดีในความคิด นะ เกี่ยวกับอะไร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ อันนี้คือกาม นะ รูปสวยใช่กามไหมไม่ใช่นะ รูปสวยเสียงไพเราะกลิ่นหอม รสอร่อยเนี่ยสัมผัสอ่อนนุ่มเย็นสบายพวกนี้เป็นกามไหมไม่ใช่กาม พวกนี้จริงๆแล้วควรจะเรียกว่ากามธาตุ บาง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 สำนวนแปลก็ใช้คำว่าวัตถุกาม แต่พี่จะใช้ตามพระองค์คือใช้คำว่ากามธาตุ เป็นกามธาตุไม่ใช่กาม แต่กามก็ต้องอาศัยกามธาตุนั่นแหละนะครับ เกิดขึ้นถ้าไม่มีกามธาตุนะ กามก็เกิดขึ้นไม่ได้ อืม มันมันเหมือนกับคำว่า ข้าวสวยเนี่ยมันใช่ข้าวสารไหมมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีข้าวสารเราเราจะหุงข้าวสวยได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยตัวของกามธาตุเนี่ย มันมันจะต้อง เขาเรียกว่ากามต้องอาศัยกามธาตุในการเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันคือความยินดีในความคิดหรือในความดำริ ที่เกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจอันนี้คือกาม นี่คือกาม ในบาลีน่าจะใช้คำว่าสังกัปปราคะนั่นแหละนะสังกัปปะก็คือดำริราคะก็คือความยินดีหรือความกำหนัด เพราะนั้น มันจึงมีความ ยินดีนะในตัวอุปทานคือฉันทราคะ นะมีความยินดีพอใจมีมียินดีตัวนึงนะ ยินดีพอใจในอะไรในความยินดี ในความคิดเกี่ยวกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ อันนี้คืออะไร อันนี้คือตัวกามุปาทาน ฟังแล้วมันจะมียินดีซ้อนยินดีอ่ะ นะ อุปทานก็มีความยินดีในนั้น กามก็มีความยินดีอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นมันจะมีความยินดีซ้อนยินดีอยู่สองตัว ฟังแล้วอาจจะงงนิดนึง ฟังแล้วอาจจะงงเพราะฉะนั้นตัวของ ถ้าถ้าพูดภาษาไปเลยเนี่ยเราจะเข้าใจไหมว่า ยึดมั่นถือมั่นในกามเขาก็จะแปลอย่างนี้เขาก็จะพูดให้ฟังอย่างนี้ นั่นคือกามุปาทาน ตัวที่สองก็ทิฏฐุปาทานทิฏฐุก็คือทิฏฐินะ ทิฏฐิบวกอุปทานทิฏฐุปาทาน ก็คือความเห็นเราเลยนะความเห็น เรามีความยึดมั่นถือมั่นในความเห็นของเรา นะเรายินดีพอใจในความเห็นของเรา นะ แล้วก็เห็นว่าความเห็นเราถูกเนี่ยเราถูกต้องเราจึงได้ยินดีพอใจ ถามว่าเป็นความเห็นที่ถูกหรือความเห็นที่ผิด ก็บอกไม่ได้นะก็บอกไม่ได้แต่ ในความยึดมั่นถือมั่นน่ะคือเอาง่ายๆในทิฏฐิของเรานั่นแหละ มัน มันไม่มีใครแบบถูกต้องตรงจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้คำว่าไงดี ถ้าเป็นทิฏฐิของพระตถาคต อันนี้ถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น แน่นอนเราจะมีความยินดีพอใจในความเห็นของเรา และมักจะเห็นว่าความเห็นของเราเนี่ยถูกต้องเสมอ อย่างเงี้ย เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคือความยินดีพอใจในความเห็นความเห็นของตนนี่แหละ หรือความเห็นของคนอื่นที่เรายอมรับเอาเข้ามา นะอาจจะเป็นความเห็นของคนอื่นแล้วเรายอมรับเข้ามา แล้วเราก็ยึดถือความเห็นนั้นน่ะ มีความเห็นไปแบบนั้นตรงตามนั้น ก็คือทิฏฐุปาทาน ตัวที่สามคือศีลปตุปาทานก็พูดถึงเรื่องของศีลพจน์นะ ศีลพจน์ก็คือ ข้อปฏิบัติทางกายวาจาเนี่ยพจน์ก็คือวัดนั่นแหละศีลวัดศีลพจน์นะ วัตระนะ ก็ตัวพอตัวพอตัววอนะ ตัววอเนี่ยเป็น เป็นบาลีตัวพอเนี่ยพอเนี่ยพจน์นะพจน์ เป็นเป็นไทยเป็นอ่าเป็นเป็นสันสกฤตก็คือภาษาไทยใช้กัน เหมือนคำว่าวายามะกับพยายามนั่นแหละคล้ายๆลักษณะคำนั้น ก็ศีลปตะ ศีลพัตตุปาทาน ก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นในการลูบคำศีลพจน์ การที่เราไป ไปยึดมั่นถือมั่นนะ ในข้อวัดปฏิบัติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ ซึ่งลักษณะคำว่าลูบคำเนี่ยพูดไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของคนตาบอด คนตาบอดที่เขา เขาไม่ ไม่ได้เห็นจริงว่าข้อวัดปฏิบัติที่เขากำลังทำนั้นได้ผลจริงหรือเปล่าเช่นเช่นมีคนบอกว่าถ้าเธอลงลงลงไปอาบน้ำในแม่น้ำนี้นะ บาปเธอจะถูกล้างไปหมดเลย เขาก็เชื่อเขาก็ทำตาม แล้วถามว่าบาปหายไปจริงไหมเขาก็บอกไม่ได้ ในสมณพราหมณ์บางพวก เหมือนกับอย่างนิครนอย่างเงี้ยเขาก็ยืนนะยืนยืนกลางขาอ้าปากใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อที่จะ ให้บาปเขามันหมดไปแล้วไม่สร้างไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่มนะให้กรรมเก่าหมดไป แล้วไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม แต่เขาก็ตอบไม่ได้ว่า กรรมของเขาหมดไปเท่าไหร่ และยังเหลืออีกเท่าไหร่เขาก็ตอบไม่ได้ นะครับ เขาก็ตอบไม่ได้เพราะนั้นนี่คือการลูบคำศีลพจน์ก็คือเป็นความลูบคำแล้วไปยึดยึดมั่นถือมั่นคือไปยินดีพอใจในข้อวัดปฏิบัติที่เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ซึ่งถามว่า คนคนในสังคมของเราก็มีก็มีเยอะอย่างนี้ก็มีเยอะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาสู่ธรรมวินัยจะมาเอาข้อวัดปฏิบัติของพระตถาคตเนี่ยค่อนข้างน้อยค่อนข้างน้อย อันนี้ก็คือตัวของ ศีลพัตุปาทาน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออัตตวาทุปาทานก็มีความยินดีพอใจในความเป็นตนนี่แหละนะ ก็คือ เรายึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็ได้หรือยินดีพอใจในความเป็นตนเนี่ย ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเรามีความยินดีพอใจในรูปที่เป็นรูปที่เป็นตนเวทนาเป็นตนสังขารสัญญาเป็นตนสังขารเป็นตนวิญญาณเป็นตนเนี่ย อันนี้ก็อุปทานสี่ พูดถึงอุปทานสี่ ซึ่ง ในสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ยเขาก็จะมีอุปทานสามอยู่ เขาจะไม่มีตัวอัตวาทุปาทาน ที่เขาจะต้องมาละเพราะเขาไม่ละหรอกเพราะเขาคิดว่า รูปเป็นตัวตนไงเป็นอยู่แล้วเขาจะต้องมาละทำไม อันนั้นก็จะมีแค่กามุปาทาน ทิฏฐุปาทานแล้วก็ศีลพตุปาทานสามตัวแต่ของ แต่ของพระองค์เนี่ยจะมีตัวอัตวาทุปาทานด้วยที่เราต้องมาละความเป็นตัวตนด้วย เพราะไอ้ความเป็นตัวตนที่เรียกว่าขันธ์ห้านี่ก็ไม่ใช่เรา แต่ในในบาง ใน สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตน ขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตน อันนั้นคือตัวอุปทานสี่ ก็ประมาณอย่างนี้นะครับ